เอา
ปีเด้อพอนี่ปีเด้อนี่
เอ้า
ปีโพเด้อนี่
ปีโพ
แม่นปีเงินนอมัน
ปีนี่เห็นว่านี่ โอ้แดงแดงว้ายปีกล้วยตัวนั้นไหมเอาเพิ่งขึ้นไม่ไหมด้วยตัวนี้
แม่นบ่ บ่เห็น
ปาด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 กำลังว่าสิออกไป
กล้วยอีหยังล่ะเด็กกล้วยอีหยังละบาทนี่
มหัศจรรย์กะลั่นย่อ
มามาแม่มาเบิ้งมาเบิ้ง
อืม
อีหยังนี่
โอ้
เฮ้
เอา เอฟ ซี เคยมหัศจรรย์กะลั่นย่อระบาดนี่
โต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 
อืม
บ่แม่นปลีกล้วยบ่แม่ เฮ้
แม่นดอกไก่
เฮ้
ปีเด้อพอนี่ปีเด้อนี่
นี่แม่แม่
เอ้า
ปีโพเด้อนี่
ปีโพ
แม่นปีเงินนอมัน
ปีนี่เห็นว่านี่
เฮ้
โอ้แดงแดงว้ายปีกล้วยตัวนั้นไหมเอาเพิ่งขึ้นไม่ไหมด้วยตัวนี้
แม่นบ่ บ่เห็น
ปาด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 กำลังว่าสิ
ผ่านก็ผ่าน
กล้วยอีหยังล่ะเด็กกล้วยอีหยังละบาทนี่
ออกไป
กล้วยนี่ล่ะกล้วย
อ
กล้วยกล้ว
น้ำว้าเฮา
ื
ย
นี่ล่ะ
ม
กล้วยตานีตัวนี้
กล้วยน้ำว้า
เอาน้ำว่ากับตานีอันเดียวกันบ่แม่นบ่
น้ำว่าหน่วยใหญ่หน่วยสัน
บ่บ่เด้
นี่
ๆหน่วยสัน
โอ
อื
ๆตุ้ปุติปิตัวนั้น
ม
อืม
อ้าว ปีหือหยังล่ะแม่จังสีแม่
เอา
เออเบิ่งก็ยังปีเบิ่งก็ยัง
ปีแล้วแดงแดงสิ
เฮ้
เบิ่งก็ยังนอมันน่ะ
เออ
หือ
มันโผล่ขึ้นจังซี่มีแต่ปีขั้นขั้นนอบ่เป็นจังซี่เด้พอ
เนาะ
แม่นบ่จักแล้ว
เออ
ปี
เป็นไง
เบิ่งดู
กับปีเอา
เออ
เบิ่งเอา
ตัวปีกับแปดตัวละ
เออ เออ
โอ้โถ
แปดเหรียญนั่นละเอา
เออ
หือ
เอาเอาเอา เอฟ ซี
หือหือ
กล้วยกับเก้าอยู่นั่น
เอ้ย
เอาขึ้นอีกแล้วพี่
เออ
มันสิ
น้องเอ
เออ
บ่แปด้เก้าซะบ่
ย
เออ
เฮ้
ฮะสิบ่แปดเก้าเก้าแปดบ่
โอ้กำลังขึ้นกำลังขึ้นพี่น้อง
เออกำลังขึ้นขึ้นมาพอดีเลยเนี่ย
เออปี
โตโตโต
อื
นั่นแหละ
โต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 
มโผล่หมกก็หมกก็คือไม่เห็นเลย
ตะเกาตะเกามันบ่ใครเห็นเด้นี่
เออ
อืมกำลังสีแดงเนาะ
ปาดปาดปาดเออกำลังสีแดงงามเลยนี่
อืมพี่น้องเอ้ย
อืม
ขึ้นอีกแล้ว
เออเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว
อืม
อ่าเอา
อ่าชัดชัดเกียนเกียนเลยบาดนี่ เอาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
แปดเก้าเก้าแปดบางหนึ่งมันนั่นเจ็ดแปดมันสิขึ้น
เออ เออ โอ
แปด้เจ็ด
ยมาเห็นโดยบังเอิญเนี่ย
ตาหากินตัวนี้
ปี เออกำลังโผล่ขึ้นพอดีเออ
ตาหากินอยู่แต่
โอ้
ยึกใกล้ๆต้นมะตูมสำต้นน่ะ
อืม เออใกล้ๆต้นบักตูมใกล้ๆต้นกล้วยแม่มันก็มีแต่แม่มันก็บ่เนี่ยเนาะ
เออพุ่น เออมาห่างกันอยู่ได้ละเนาะมาคือขึ้น
เออ เอา เบิ่ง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 นี่เนี่ยอยู่ต้นอยู่ต้นแม่นี่เป็นจังไดนี่เอ้า
เก้าแปด
อืม เฮ้มันมันเพิ่งโผล่ได้แม่
เก้าแปด เออปีกับปีแม่ปีหนึ่งแม่
โอ้ปีหนึ่งกับแปดหนึ่งบ่แม่นตีแม่
เออ เก้าแปดหนึ่ง
เออ
มันมันนอมันบ่
อ๋อเออ
เออ
โอ้ยมันบ่
อยากละมันบ่
เออ
ท่านหูจักดอกจังแม่นนอจังแม่นปีน่ะเออมันโผล่ขึ้นมา
โอ้บ่ทันหูจักต้องมันโผล่ขึ้นกว่านี้จักหน่อยก่อนอืม
มันสูง
เอาปีกล้วยโผล่ขึ้นครับเอซี่ครับผมอืมอืม
มันละจังสิหูจัก มาตูมมาตูม
อืม อืม เอา โอ้ย
อันนี้แม่คอยเห็นเป็นหกแม่มันหนีไหมมันหนีไหม
ใช่แม่ใช่ โอ้ลงไปหันทีแม่
นี่นี่มันหนีไหม
โอ
คอยว่าเป็นหกเจ็ด้ค่ะ
ฮะ
คอยว่ามันหกเจ็ดอะไร
หกเจ็ดตี
นี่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  นี่ตัวนี้เป็นเจ็ดตัวนี้เป็นหกนะ
โอ
นี่ไห้มนี่ไหม
เฮี้ยงกันเลยสองกันนะ
เออเออคอยว่ามัน
โอ้แม่นอีตัวไหนแม่นอีตัวไหนโอ้ท้าโถ
หกหกเจ็ดคอยว่ามันหกเจ็ดนั่นแหละคอยถามมหาเฮงไม่หาเฮงว่าบ่แมนบ่เห็น
เออ เออ เออ
คอยว่าว่าหกเจ็ดนั่นล่ะนั่น
เออ
เออ
เอาหกเจ็ดแม่เหมือเห็นหกเจ็ดเด้อครับพี่ผม
หกเจ็ดน่ะเบิ่งไกลๆเฮ้ยก็ใส่แว่นตา
โอ้ยแม่นอีตัวนี้แม่นอีแม่นอีแม่นอี
นั่นน่ะหกเจ็ดกะคักนี่นั่นน่ะ
เออเออแม่นแม่นแม่น
นั่นนั่น นั่นหก
หกเจ็ดหนึ่งตัวนั้นน่ะ
หกเจ็ดน่ะเออ
หก
นั่นน่ะหกเจ็ดน่ะ
สามตัวเฮี้ยงกันเนี่ยหกเจ็ดหนึ่งตัวนั้นน่ะ
นั่นน่ะหกหกเห็นชัดนี่ห้กเห็นชัดนี่เจ็ดนี่
โอ เออ
นี่เจ็ดน่ะ
เออ เป็น
ก็ก็สิว่าเจ็ด
ปูลูกขึ้นมา
เออ
ปีกล้วยแดง ปลายแดงปริ๊ดขึ้นมาครับพี่ครับผมอืม บาดนี้อยู่ต้นกล้วยเห็นหกเจ็ดหนึ่ง โอ้งามแท้ๆดิบนธรรมดาดิ อืม เลขหกเจ็ดหนึ่งไหม เนี่ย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 
คือ
นี่ นี่เลขหก
นั่นนั่นน่ะเห็นมองเดียวกันอยุพอไหวนั่นเออเออนั่นน่ะอันละ
นี่เลขเจ็ดนี่เลขหนึ่งนี่ เออเลี้ยงกันเลยนี่หกเจ็ดหนึ่งนี่สามตัวนี่
เออเลี้ยงกันเลยน่ะเออนั่นน่ะเออ
โอ
อันละเห็น้คอยเห็นโลนั่นล่ะเป็นหกเจ็ดน่ะเออหกเจ็ด
เออ โอ้โห เห็นบ่ เอฟ ซี เห็นบ่ครับหกเจ็ดหนึ่งเนี่ย
อืม
หกเจ็ดหนึ่งเนี่ย
อืม
โอ้ ปีนอกำลังขีนเป็น ปลีกล้วยสวดตัวปุ่มขึ้นมา อีก
ปีกล้วยน้อย
เอออีกสามสี่มือตัวมันสีสวดขึ้นมาให้เห็นเนี่ยอยู่รับต้นของต้นกล้วยครับ เอฟ ซี ครับผมอืมแต่ว่า ตัว ตัวปีคือเป็นนอบูนี่ก็ยังบ่ทันได้ชัดเจนเนาะ
มันชัดเจน
เออ
มันมาท่านชัดเจน
เพราะว่าเพิ่งเห็นสวดขึ้นมาหน่อยเดียว
เออ แต่ว่าอันอันนี้หกหกเจ็ดละเนี่ย
เออ
หกเจ็ดละเนี่ย
หกเจ็ดชัดปัญญังเลยเนี่ยอืม โอ้ พิจารณาไปเด้อครับ เอฟ ซี ครับผมปลีต้นกล้วยปุ่นโอ้เฮงชัดเห็นชัดชัดเลย
อืม ไปบอกมาหาเฮงเบิ่งมาหาเฮงมาบ่เห็นว่าสั่น
หก เจ็ดหนึ่ง เออบ่บ่ธรรมดาเด้คนคนบ่มีโชคเขาบ่เห็นนี่
<laughs> เจ้าบ่เห็น
เออ
นั่นน่ะ
เออ
ข่อยว่าข่อยใส่แว่นซื่อๆแต่ว่าข่อยไปเบิ่งไกลเนี่ยมันมัน
เบิ่งใกล้นี่บ่เห็นเออต้องเบิ่ง
บ่เห็น แต่เบิ่งไกลเห็นเออเห็นนั่นน่ะหกเจ็ดแล้วนั่นน่ะ
ช่วงนี้ อ่า ชัดเจนเลยหกเจ็ดหนึ่งนี่ครับ เอฟซี
อืม
ครับผม อืม ฮือห้าฝากปีนอีกแล้ว
อืม
อ่าต้นกล้วยเนี่ย
แต่ว่า
กระแสมาแรง เห็นชัดขนาดเลยหกเจ็ดหนึ่งไหม
แต่ว่าข่อยข่อยเห็นข่อยเห็นคู่หนึ่งอีกได้บ่ได้พอไหว
สามตัวเฮี้ยงกันไล่ใส่อยู่ เฮ้
ข่อยเห็นคู่หนึ่งอีกหกเก้า หกเก้าตัวตัวอยู่ทั้งเทิงหกเก้านั่นนั่นตัวเก้าทั้งเทิง
ที่ โอ้ทึ่งทึ่งทึ่งหกเจ็ดหนึ่งเนี่ย
หัวหัว หัวเออหัวตีนตีนเลขเก้าที่อยู่เหยียบอยู่หัวเลขเจ็ด้
โอ แมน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 
นั่นนั่นหก หกเก้า
เออเลขเก้าอยู่ตรงก็เลขหนึ่งนี่ป่ะแม่
อืม เออเออนั่นคันคันแม่นเฮาตีตีลงมาสามตัวเฮี้ยงกันเลยมันจะเป็นหกเก้าเจ็ด
อืม เออ
มันจะเป็นหกเก้าเจ็ด
โอ
อืม้ มันจะเป็นหกเก้าเจ็ด
อืม
นั่นเห็นปะ
อืมเอา
เออหกตัวนี้ตัวใหญ่
ครับ
เออเห็นบ้างยกไก่มันเห็นหกเก้าเจ็ด
ครับ
ตีนตีนเลขเก้าเนี่ยสิมาเหยียบหัวเลขเจ็ดเนี่ย
อืมแมนแมนแมนอืมอืมแมนแมน
นั่น แม่น เออ
เออ
คันเฮาตีทางยาวลงมานี่ มันสิเลี่ยงกันมาเลย
เออ
เออ
โอ้
อย่าตัวเถอะ
อืม เออฮือห้าให้ได้เด้ออืมปุ้ย
อืม เอา เพราะว่าจำความฝันบ่ได้แต่ว่ามาขอน้ำแม่ตานี่เนี่ยล่ะ
อืม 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 เออ
เอา ขันแม่นตัวนี้ก็ให้ฝันเกี่ยวมาแรง
เออมือแรงให้ไปบอกให้ไปย้ำอีกเนาะแม่เนาะ
อืม ให้ไปย้ำอีก แต่ว่าฝันนี่จื้อบ่ได้มันเป็นหัวตื้อๆยังไงบุอืมเลยจำบ่ได้
เอ อ อืม อืม เออห้าฟ้าปีนกับต้นกล้วยนี่แหละครับเอฟซีครับผมอืมแม่นอีหลีน่ะเนาะ
เพราะว่าเก้ามันมาแล้วเด้พอ เก้ามันมาแล้วเด้
เออมันอยู่แล้วเก้า
มันอาจจะมาอยู่ท้ายก็ได้เก้ากับเจ็ดน่ะเออ
เอ อครับผมอืม
อืมบางหนึ่งมันอยู่หนามันบัดนี้อาจมันอาจจะมาอยู่ท้ายก็ได้มันอาจจะเป็นหกเก้าเจ็ดก็ได้
เออ
เออ
เออเออหกเก้าเจ็ดหรือว่าหกเจ็ดหนึ่งนะครับราคาสองตัวนี้เป็นหกเก้าเนาะแม่เนาะ
เออ อืมอืม จ้า
อ้าว เอฟซีครับผมพิจารณาด้วยครับเด้อ
นั่นน่ะ หกเนี่ยมันงามก็ยังไงแม่กอดตีน
งามเลยจังว่ามันชัด
หูเก้าในกลางงาม
ชัดเจนได้แล้วล่ะ
ตีนตีนเลขเก้าเหยียบอยู่หัวเลขเจ็ดเลยน่ะไปอืม
เออ เออเออแมนแมนแมนเออ
อืม แต่ว่าไปเบิ้งไกลนี่มันสิบ่เห็น แต่ว่าเฮาอยู่ไกลนี่มันสิเห็นชัดเจนเลย
เออ ครับ อืม มือห้าอีกแล้วครับต้นกล้วยให้โชคนำโชคอีกแล้วครับเอฟซี
อืม อืม
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับตั้งช่องเป็นสื่อกลางเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า
อืม
สวัสดีครับขอบคุณแม่เสมอหลายๆครับผม
จ้า จ้า